สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่เพื่อนอยู่กับผม <coughs> บาสเดินป่าพาหลอน ซึ่งวันนี้พี่พี่เพื่อนครับ ซึ่งผมจะมาเอาชีวิตรอดในป่า นะพี่พี่เพื่อน ซึ่งวันนี้ผมก็มาคนเดียวด้วยก็ไม่มีใครมากับผมเพื่อนโย่ไม่มานะ ซึ่ง ตอนนี้เป็นเวลา ไม่รู้ว่า ผมก็ยังไม่ได้ดูนาฬิกาซึ่งผมก็เดินมา ดู ต้องเดินขึ้นไปพี่ๆเพื่อนครับ คือเหนื่อยมาก ก็ โอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์ หนึ่งแชร์ หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป โอเคครับพี่ๆเพื่อน ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปลุยกันดีกว่า คือตอนนี้เหนื่อยมากแดดก็แบบร้อนเลย คือดินนี่แห้งหมดเลยโอเคครับไปครับพี่ๆเพื่อน ซึ่งผมก็ต้องเอา อีเหลี่ยมผมมาอีกรอบนะ ดูนะ โอ้ โอ้ย โอ้ย ไม่ได้ใส่รองเท้ามา อืมหาไม่ไม่คมหรอวะ โกจาเย็นเหรอ
เธอ ใช้ขอเปล่า
เฮ้ย ใครครับ
ใช้ขอไหม
คนครับ แล้วคุณป้าเป็นใครครับ
พวกเรามีมา
อะไรนะครับ
พวกเรามีมาแม่ลูกสองคน
นี่ใครมาครับ
หมู่บ้านไล่พวกเราหนี
คือหมู่บ้านไล่พวกป้ามาเหรอ
เออ
คือน่าสงสารมากพี่ๆเพื่อน คือหมู่บ้านเขานะและไล่คุณป้า แล้วคุณป้า แบบ หนีมาจากทางไหนครับ
อย่าไม่รู้เลยหมู่บ้านไล่มาพวกเราหนีแม่ลูกสองคน
คือคุณป้าหนีตอนกลางคืนเหรอครับ
ใช่ นัดนักศึกษาลูกป้าเหลือเกินหิวน้ำมีน้ำกินไหม
มีครับ
ขอกินน้ำหน่อย
ได้ครับ คือลูกป้าก็ยังเด็กๆอยู่เลยอยู่เองเพื่อน เอาหนู
มีอะไรกินมั้งน่าสงสารป้าไม่มีอะไรกินเลยหิว
มีครับ แล้วเอ็งได้กินอะไรยังไอ้หนู หิวไหม แป๊บนึง ต้องถามพี่อย่าเถอะวะเดี๋ยวพี่เอาน้ำให้ ตอนนี้จะเป็นพวกขนมนะพี่พี่เพื่อนเป็นขนมของผม เอาหนูน้ำกินก่อน อือคือน้องแบบกินใหญ่เลยนะพี่พี่เพื่อน ใจเย็นใจเย็นไปแบ่งแม่กินมั้ง ป้าน้ำครับ
เออ
ไปหนูเอาไปให้แม่กินมั้ง
ป้ากับลูกไม่มีที่อยู่เลย
คือป้ากับ ลูกเขาไม่มีที่อยู่นะ
หนูช่วยเหลือป้าได้ไหม
ได้ครับป้าเดี๋ยว ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะสร้างกระต๊อบให้โอเคไหมครับ
โอเค
หนูหิวข้าวไหม เอามาเอาข้าวไปกินแล้ว คือตอนนี้ผมก็ต้องให้พวกกับข้าวเข้าไปแล้วนะ นี่ก็คือข้าวที่ผมได้ห่อมา เอา ยกไปก่อนเลยแล้วก็ค่อยมาเอาที่เหลืออีก เนี่ยจะเป็นปลาทอดนะพี่ๆเพื่อนครับ เนี่ย นี่ครับ นี่อ่ะเอาไปเลย วันนี้ก็จะเป็นแกงจืดโอ้ยแล้วก็มีน้ำพริก นี่นะครับ อ่ะหนู ร้อนนะ ก็นี่ โอเค คุณป้ากินข้าวเลยครับ คือแบบกับข้าวที่ผมของผมได้ห่อมาก็คือผมได้ให้
ไม่กินลูกชายหิว
ลูกชายหิวก็ให้ลูกชายกินเลยครับ ก็คือกับข้าวที่ผมได้ห่อมาก็คือผมให้คุณป้าหมดเลยนะพี่ๆเพื่อน แล้วกลางคืนคุณป้าอยู่ยังไงครับ
ยังไม่รู้เลยไม่รู้อยู่นี่แหละมั้ง
คือน่าสงสารมากเลยนะพี่ๆเพื่อนครับ หนูกินข้าวเสร็จแล้วก็เดี๋ยวมาเอาขนมกับพี่นะ
เอาไว้กลางคืนกินมั้ง
ก็คือคุณป้า
ลูกชายป้าหิว
โอเคครับกลางคืนก็เอาไว้นี่เลยเผื่อพวกคุณป้าแล้วก็ลูกหิวนะครับ
เออ
คือดีนะผมได้เอาโค้กของผมมากินนะ กินเลยหนู มีช้อนอยู่อ่ะได้ให้ช้อนไปยัง มาเอาช้อนเร็ว คือผมลืมให้ช้อนเขานะ นี่ อ่ะ
เข้าใจแน่หนู
ครับผม
ช่วยเหลือป้ากับลูก
ครับ
น่าสงสารลูกป้าหิว
ครับผม กินเยอะๆเลยหนู
อร่อยไหมกินลูกกิน
น่ะแกงจืดคุณป้าแกะเป็นไหมครับ เมื่อสาชาเพียงเอิญอ่ะ
ถ้าพูดก็ค่อย
อ้าวคุณป้าคุยกะเหรี่ยงได้ด้วยเหรอครับ
ได้
ก็คือโอ้โหคือคุณป้าก็เป็นคนคุณป้าเป็นคนกะเหรี่ยงใช่ไหมครับ
ใช่
ก็คือดีนะก็คือแบบคุณป้าเป็นคนกะเหรี่ยง ก็คือคุณป้าแบบโดนไล่ออกมาใช่ไหมครับ
ใช่ หมู่บ้านป้าไม่มีใครอยู่ได้เลย
อ๋อก็คือผู้ใหญ่บ้านคือไล่ออกมาหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
น้อยที่จะมีคนอยู่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่
ก็ได้ยินใช่ไหมครับพี่พี่เพื่อนที่คุณป้าแกบอกนะ ซึ่งผมดูบรรยากาศในป่าแล้วนะเนี่ย เนี่ย ก็คือไผ่อันนั้นนะมันจะดีนะเนี่ยมันจะสับฟากได้นะ นี่กอหนึ่ง นะผมคิดว่านะถ้ารอบหน้าผมมานะ ผมจะมาสร้างบ้านให้คุณป้าก็คือ อี พี นี้ก็คือยังสร้างไม่ได้นะพี่พี่เพื่อนครับ ก็แบบยังไงอะตอนนี้มันเป็นบรรยากาศยามบ่ายๆแล้วนะผมเห็นพระอาทิตย์แบบไปทางโน้นหมดแล้วนะ บ่ายๆก็น่าจะเย็นแล้วแหละเพราะผมต้องขึ้นไปเอาชีวิตรอดนะพี่วิ่งเพื่อน ซึ่ง อี พี นี้ผมคิดว่าผมน่าจะขึ้นไปไม่ได้แล้วเพราะกับข้าวผมก็แบบให้คุณป้าแกกินหมดเลยนะ ก็ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะต้องลาจากคุณป้าแล้วก็กลับบ้านนะเดี๋ยวแล้วก็เดี๋ยวผมค่อยมาแบบมาอีกรอบหนึ่งหรือมาพรุ่งนี้เลยนะพรุ่งนี้ผมคิดว่าเดี๋ยวผมจะลองมาสร้างบ้านให้คุณป้าดู ผมก็จะสร้างบริเวณนี้เลยนะพี่ๆเพื่อนครับ ก็ดูจาก ก็ดูจากที่แล้วน่าจะสร้างได้อยู่นะนะ ดูที่ตรงนี้ก็จะเสมอกันเลยนะพี่ๆเพื่อนครับนะ มันก็จะงมไปฝั่งนู้นหน่อยเพราะตอนนี้ก็อยู่บนก้อนหินก้อนใหญ่นะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะถ้าผมมาสร้างบ้านให้คุณป้าก็ โอเคเดี๋ยวไปดูคุณป้าแกกินข้าวเลยดีกว่า เต็มที่เลยเนาะ กินเสร็จแล้วก็เนี่ยที่มีขนมมาฝากก็คือขนมผมนะก็นี้จะเป็นขนม ที่ผมซื้อมาเก็บไว้กินยามกลางค่ำคืนแต่ให้น้องไปละก็คือแบบสงสารพวกป้าแล้วก็น้องแกนะ ยังไม่ได้กินอะไรกันมาเลย ก็คือแล้วคุณป้ามาอยู่ตรงนี้กี่วันแล้วครับ
มาเมื่อคืน
เมื่อคืนเลยใช่ไหมครับ
มาถึงเมื่อคืนออกมาในอาทิตย์หนึ่งแล้ว
คือแบบหนีหมู่บ้านออกมาอาทิตย์หนึ่งมาถึงตรงนี้ เมื่อคืนใช่ไหมครับ
ใช่
คุณป้าเดินตามภูเขามาเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่
อืม คือที่กับข้าวคุณป้าได้ห่อมาก็หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่
น่าสงสารนะพี่ๆเพื่อนครับ
อย่าตายนี่ชับวาตาก็
ก็คือคุณป้าแกก็เมื่อกี้คุณป้าแกก็พูดว่าแกเดินมาก็โคตรเหนื่อยเลยนะครับ
ยาสายอย่าพูก็
คือเขาบอกน่าสงสารลูกชายนะพี่วิ่งเพื่อนถ้าคุณป้าพูดกะเหรี่ยงเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังนะพี่วิ่งเพื่อนครับ ครับป้า
โอเลโยจียา
คือคุณป้าบอกว่าอยู่ตรงนี้ได้ไหมได้ครับป้า เดี๋ยว ผมคิดว่ารอบหน้าเดี๋ยวผมจะมากับเพื่อนแล้วก็เดี๋ยวมาสร้างที่อยู่ให้คุณป้านะครับ
ดีละ
ก็คือคุณป้าบอกได้นะ อิ่มยังเหรอ อ่ะมาเอาขนมไปกิน เรื่องนี้
อายุป้าอังเกตียอากิยพูอากมึงนา
ได้ครับป้าเอาไปกินเลยหนูก็คือคุณป้าบอกก็ขอได้ไหมจะเก็บไว้ให้ลูกชายกินกลางคืนนะเก็บไว้กินเลยคุณป้า
เออเออเออชับลาอ่ะ
ครับ
อุยา
คือน้องก็ก็แบบ กินขนมอย่างอร่อยอร่อยเลยเหมือนแบบ น้องหนีมาเนาะ
ไอ้หนู
ครับ
รู้ป่ะว่าอุย
คืออร่อยนะ ครับป้าเดี๋ยว ถ้าผมขึ้นมาสร้างบ้านให้คุณป้าเดี๋ยวผมจะซื้อขนมแล้วก็พวกของแห้งมาให้กินนะครับ
ปาลาบาปาบาชานเนมาเชเนชับลาบิโก
ป้าคือแกป้าบอกว่าป้าลำบากมากเลยดีนะผมมาช่วยคุณป้าไว้ ครับผม
ยมความมาอังไผ่อังทองด้วยเวจะเลยจะเลยเธอ
คือคุณป้าแกก็ให้พรนะครับ แกบอกว่าให้แบบทำอะไรก็รุ่งเรืองให้ร่ำรวยนะครับ กินเต็มที่เลยหนู ข้าวก็แบบกลางคืนคุณป้าก็ ยังไงอ่ะคุณป้าก็เก็บไว้ดีๆนะคุณป้า เดี๋ยวผมคิดว่า อี พี นี้ผมก็จะทิ้งมีดไว้ให้คุณป้าเดี๋ยวผมคือเดี๋ยวผมจะทิ้งมีดไว้ให้นะคุณป้าใช้เป็นใช่ไหมครับ
ตีละกำมือน่ะดูกำมือน่ะด้วยให้มีอย่าพูดความเมย
อ๋อก็คือคุณป้าแกก็จะบอกว่าเก็บมีดไว้ฟันฟืนนะแล้วก็กอกไฟให้ลูกชายแกอยู่นะครับ
ตามแม่อย่าพูดความสงสารอาย
คือ คือคุณป้ากลัวยุงกัดนะ
ชกุ
ครับผม ก็คือมันเข้าหน้าหนาวแล้วพี่วิ่งเพื่อน คือน่าสงสารเขามากเลยนะพี่วิ่งเพื่อนครับคือแบบ โดนหมู่บ้านตัวเองแบบไล่อ่ะพี่วิ่งเพื่อนคือทำได้ยังไงอ่ะ คือน่าสงสารจริงๆนะไม่มีที่อยู่ต้องแบบมาอาศัยอยู่ในป่านะดูดีเป็นป่าหมดเลยนะ ก็ อี พี หน้าผมคิดว่าผมจะมาช่วยเขาจริงๆนะ
ลูกชายป้า เราเวกองกู
อ๋อก็คือแบบลูกชายแกแบบหิวพวกข้าวอย่างงู้นอย่างงี้นะคือร้องห่มร้องไห้เลยพี่วิ่งเพื่อนครับ
กอยาเซเกเกดาพนง
พอดีนะเขามาเจอผมนะพี่วิ่งเพื่อนครับ ครับคุณป้า
ป้ากลัวไม่ได้ไม่กล้าไปไหน
คือคุณป้าแกก็กลัวนะแบบกลัวแบบ จนแบบไปไหนไม่ได้แล้วนะพี่เพื่อน จนคุณป้าแบบนั่งอยู่ที่นี่แบบนั่งอาศัยอยู่ตรงนี้เลย พี่บินเพื่อนครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็เดินลงมาแล้วนะ ก็เดินลงมาใกล้ถึงตีนเขานะพี่บินเพื่อนครับ ซึ่งแบบ ผมก็ได้ยินพวกชาวบ้านหรือใครหรือคนอื่นหรือเปล่ามาตัดมุ้งตัดไม้นะ พี่พี่เพื่อนมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะพี่พี่เพื่อนครับ ก็แบบได้ยินอยู่ฝั่งเขานู่นไกลนะพี่พี่เพื่อนครับ ซึ่งแบบมันทำร้ายธรรมชาตินะพี่พี่เพื่อน ก็ผมก็จะไม่ไปรบกวนเขาดีกว่า ก็ปล่อยให้เขาทำไปเลยนะ ก็โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็ได้มาครั้งแรกผมก็จะมาตั้งแคมป์ หรือมาเอาชีวิตรอดนะพี่พี่เพื่อนแต่ดัน คุณป้าแกเรียกผมแล้วก็ให้ ช่วยเหลือนะ ผมก็ได้ช่วยเหลือช่วยเหลือคุณป้าแกไปเต็มที่แล้วนะ ก็ให้กับข้าวกับข้าวแล้วก็มีดเล่มหนึ่งแล้วก็ให้คุณป้าป้องกันตัวเองแล้วก็กอกไฟไว้ให้ลูกชายเขานะ ก็โอเคคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็ต้องขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไป ผมคิดว่ารอบหน้าผมจะขึ้นมาสร้างกระต๊อบให้คุณป้าก็อาจจะขึ้นมากับเพื่อน หรือขึ้นมากับใครก็ได้นะพี่ๆเพื่อน แต่ผมก็ยังไม่รู้เลย ผมก็ต้องไปชวนเขานะ ก็โอเคครับ ไปกันดีกว่าอย่าเสียเวลาเลยครับบ๊ายบายครับ เดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี สองหรือ อี พี หน้านะพี่ๆเพื่อนครับครับสวัสดีครับ ไว้เจอกันครับ